นะ นอกจาก channel ผมแล้ววันนี้ผมจะมาสร้าง playlist ไลค์กันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดและเขียนไปแล้วช่องนี้ด้วย อย่าลืมไปกดกันนะครับ เป็นผู้เล่นที่ดีเลยแหละ บาย ขอกราบชมคุณผู้ชมกันด้วยนะครับหาว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร ก็ว่าจะมาสร้าง การทำครับ ตบมือ ครบ สี่พันสี่ร้อย วิว หรือเกินมาแล้วก็ดี นั่นแหละคุณผู้ชม เราจะมาสร้างกัน สร้างอะไรวะ คุณผู้ชมจะถามนี้ใช่ไหม ผมจะสร้างการสอนทำในโทรศัพท์เท่านั้น ในโทรศัพท์เท่านั้นเน้นนะฮะ ในคอมก็ได้แต่จะไม่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะ นั่นแหละ กับสอนสร้างเอ้ยสอนทำอย่างเดียวพอ สอนทำอันไหนผมทำเป็นก็จะตอบว่าเออทำได้ครับ มาเลย กับทำไม่เป็น คุณผู้ชมก็อย่าอย่าพึ่งนะอย่าผมไปหาค้นขวาฮะค้นคว้าให้เออค้นคว้าคว้าให้ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ใครอยากให้ผมสอนอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะ ขอบคุณครับ บายครับ อ่าอย่าเพิ่งไป อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับผม